สวัสดีครับ พบกับผมบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านห้วยใหม่ตำบลมะเกียรติอำเภอด่านขุนทดนะครับ มาที่สวนของ ผมเองที่บ้านนะครับ พามาเยี่ยมชมมาอัปเดตสวนนะครับ หลังจาก ฤดูกาลนี้มะม่วงก็ไม่ค่อยติดกันเยอะแยะนะครับ วันนี้มาดู สิ่งที่เอามาปลูกนะครับ นี่เป็นต้น อีนูนนะครับ นี่ครับ อีนูนกินทั้งใบทั้ง ยอดทั้งเครือทั้งลูกนะครับพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งนะครับ ที่ เยี่ยมเลยเช่นกันนะครับพอดีนี่เอามาจากที่ บ้านสวน ที่พันธนะนะครับ ก็ของแม่นะครับ พ่อมาเพาะพอดีเอามาหนึ่งต้นนะครับ ตอนน้ำท่วมก็หายไปแล้ว นี่เขารัดขึ้นมาใหม่นะครับ พอดีที่ เอา เขาเรียกว่าหัวนะครับ มาเพาะ นี่ครับเป็นเครือเป็นรากขึ้นมาแล้ว สวยเลยครับ นี่ครับ แม่ทำค้างไว้ แม่ต้อยก็ทำค้างให้ยังไม่ถาวรนะครับ นี่ครับหนึ่งขึ้นมาหนึ่งเครือ แตกยอดดีมาก ส่วนกล้วยที่ผมเอามาปลูกครับ นี่ สวยเลยครับ กล้วยเล็บมือนางสายพันธุ์ ชุมพรนะครับนู่นอีกหนึ่งกอครับ สวยๆเลยครับ ตอนนี้ มะม่วงก็ติด พอประมาณนะครับ ไม่ติดเยอะ ส่วนใหญ่จะร่วงเขียวเสวยทองดำครับของแม่ที่สวนนี้นะครับ ที่นี่แม่ก็ได้ขายอยู่นะครับ แต่อกร่องปีนี้ไม่ติดนะครับ อกร่องเหลืองทอง ติดอยู่2 พวงนี่ครับติดห่างๆครับ ได้ประมาณสัก20 ลูก30 ลูกแค่นั้นเองครับ ติดนี่โซนทางนู้นนะครับ หามาอัปเดตสวนส่วนโซนของ เอบนก็มะม่วงไม่ค่อยติดติดมะม่วงกระล่อนติดอยู่นะครับ ปีนี้มะม่วงกระล่อน ดก ดกมากเลยมะม่วงพื้นบ้านนะครับ นี่ครับมะม่วงพื้นบ้าน วันนี้พามาอัปเดต ฝั่งทาง สวนทางบ้านห้วยด้วยนะครับนี่ครับมะม่วงกระล่อน มะม่วงป่ามะม่วงกระล่อนนะครับ ติดน้อยนาแต่นี่ครับกล้วย เล็บมือนาง สายพันธุ์ มาจาก ชุมพรนะครับ สวยมากเลยครับ แตกหนอ ต้นงามรวมถึง ต้นอีนูนนะครับ นี่เดี๋ยวมาอัปเดตความเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนั่นเป็นมะม่วง งอกเองนะครับ เป็นมะม่วงอกร่องพื้นบ้านเหลืองทอง งอกเองอีกหนึ่งต้น นะครับ ต้นแม่เขาได้ตายไปแล้ว นี่เป็นรุ่นโลกนี่ก็อีกหนึ่งต้นนะครับ ที่งอกเอง หลังจากพื้นที่ตรงนี้ก็โดนน้ำซัด พังนะครับ ก็แม่ก็ให้ ซื้อดินมาถมอีก20 รถนะครับ ดินมาถมหมดเงินไปเป็นหมื่นเหมือนกัน นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งต้นครับ กล้วยเล็บมือนางสายพันธุ์ ชุมพรนะครับ โซนนู้นก็เป็นมะม่วงนะครับ แล้วก็มะพร้าวที่ปลูกขอบบ่อ มะพร้าวยังอายุไม่ถึงปีนะครับ เนี่ยอกร่องเหลือ <laughs> ปีนี้ไม่ค่อยติดนะครับ มันสาเหตุเพราะอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับมะม่วงอกร่องมีอยู่ไม่กี่พวง เดี๋ยวจะร่วงอีกนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ร่วง ก็พามาดูนี่เป็น มะม่วงหนองแซง หนองแซงปีนี้ติดลูกเยอะครับ นี่ปีที่แล้วแม่ก็ได้ขายนะครับแม่ต้อยก็ได้ขายหนองแซง ไม่ค่อยร่วงนะครับ นี่น่าจะติดละ ก็ปลูกติดติดกันนะครับนู่นครับสาเหตุจากน้ำท่วมปีที่ผ่านมาทำให้ ปริมาณน้ำมันมาในลำคลองเยอะครับ คลองก็หักลงตรงนี้นะครับ1จุดแล้วก็บริเวณสวนผม1จุด อันนี้ก็มีงบประมาณ มาปิดนะครับปิดให้เป็นทางที่สัญจรได้เหมือนเดิมครับนี่ครับ พ่อแม่ก็มาดูการ ปรับปรุง พื้นที่ที่หักไปน้ำมันหักลงไปนะครับ นี่ฮะนี่ดกครับดูครับโอ้โห หนองแซงครับอันนี้หนองแซง นี่ กลางมองครับ นี่โซนนี้เป็น เขียวเสวยครับนี่เขียวเสวยจุดหนึ่งติดลูกแล้วนะครับเป็นมะม่วงกิ่งตอนก็แบบนี้นะครับ ก็จะติดลูกเร็ว2 ปี นี่ อันนี้ทองดำครับนี่ก็กิ่งตอนเหมือนกัน แม่ใช้วิธี อันนี้แม่ใช้วิธีต่อยอดครับนี่ เสียบยอด ดูครับอยู่กับพื้นเลย ต้นนี้ก็ได้แค่ฝั่งนี้แหละครับไม่กี่ต้นไม่กี่ ลูก นะครับ นี่เป็นทองดำ อันนี้เป็นแก้วขมิ้น2 ปีครับผมมาปลูกรุ่นเดียวกับที่สวน ที่บ้านสวน แม่วลีที่พันชนะนะครับ ติดลูกเช่นกันครับ เอามาปลูกที่นี่ต้นหนึ่ง เอามาให้แม่ทดลองปลูก1ต้นตรงนี้นะครับ ทรงพุ่มสวยนะครับ เดี๋ยว ปีนี้ก็ติดลูกแล้วครับ2 ปี นะครับมาอัปเดต นี่ครับโซนนี้ ก็ยังเขียวสวยสมบูรณ์เหมือนเดิมครับมะม่วงไม่มีตายเลยนะครับที่ แม่ต้อยปลูกลงไปนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นเสียบยอดทองดำนะครับปีนี้ก็ติด เท่าเดิมนะครับนี่ นู่นครับนู่นทางบนก็ติดครับ อันนี้เสียบยอดได้สวยครับนี่ครับเสียบตรงนี้เลย นี่ฮะขึ้นมาเป็นต้น ต้นเดิมน่าจะเป็นมะม่วงกะล่อนนะครับมะม่วงพื้นบ้านของที่นี่เลยครับ นี่กิ่งหนึ่ง ทางนี้นะครับนี่ครับนี่สายพันธุ์เดิมเขา นี่ครับอันนี้เป็นมะม่วงเดิมนะครับนี่ ส่วนทางนี้เป็นที่เอามาทาบครับ นี่ครับแมว เขียวเสวยทาบแต่ คือความเจริญเติบโตมันมีม่วงสองต้น มันไม่โตก็ได้แค่นี้อยู่นะครับ อีกต้นหนึ่งเป็นสายพันธุ์เดิมครับสายพันธุ์เดิมๆของเขานี่ครับลูก เป็นมะม่วงแก้ว นะครับมะม่วงแก้ว หรือมะม่วงเบาทางใต้เหมือนมะม่วงทางใต้มันมะม่วงเบาอะไร สไตล์นั้นนะครับแข็งแรงแล้วก็ทนครับ มะพร้าวสวยเลยครับนี่ครับโซนที่น้ำหัก วันนี้ก็ได้รับ งบประมาณมานะครับเพื่อที่จะมา ถมเลยครับปิด ด้านนี้เป็นของ อีกเจ้าหนึ่งนะครับอีกเจ้าของคนละส่วนของผมแค่หลักนึงครับที่ผม นี่นะแค่นี้ พอดีน้ำหักทางนี้ หนักกว่านะครับก็เลยช่วยพยุงทางสวนผม ไม่ให้หักเยอะ ทางนี้หักลึกมากเลยนะครับ ต้องของงบประมาณ จากทางส่วนกลางมา ปิดนะครับนี่ครับ เพื่อให้เป็นทางสัญจรได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ วันนี้มาสองคันเลยครับมาช่วยกัน โคบิโก้โคมิสุนะครับ สองตระกูล นี่ ไซส์ขนาดเดียวกันครับตัวเท่ากันเลย นะครับ ก็ใครที่มีความรู้ด้าน รถแมคโครนะครับก็ ส่วนผมก็รู้แค่ยี่ห้อกับ ขนาด นะครับ ซีรีส์ รุ่นนะครับนี่ ช่วยกันนะครับสองตัวเลย นี่ครับพื้นที่ตรงนี้ก็เตรียมที่จะทำเป็น สวนเกษตรผสมผสานเช่นกันนะครับแต่มาโดนพอขุดเสร็จ มาโดนน้ำมาพอดีครับน้ำจากลำเชียงไกร น้ำเยอะครับปีที่ผ่านมาก็ทำให้ คอห้วยตรงนี้หักพอหักแล้วก็เทลงมาเพราะพื้นที่ตรงนี้ขุดลอกใหม่ครับนู่นนะครับ มันก็เลย พังง่ายครับดินมันยังไม่ ทรงตัว ครับ ก็วันนี้ก็เก็บมาฝาก ในส่วนของบ้านสวน ที่บ้านห้วยใหญ่นะครับของแม่ต้อยพ่อตุ๋ยนะครับ นี่นะครับ ความอุดมสมบูรณ์ ปีนี้มะม่วงก็ เริ่มเป็นรุ่น สวยเลยนะครับดูครับโซนนู้นก็แตกยอดใหม่ก็มีนะครับแล้วก็ ติดดอกก็มีติดผลก็มี สวนก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอา ผลไม้ต่างๆมาปลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็พอได้กิน เหลือก็ แบ่ง เหลือจาก แบ่งปันก็ ขายนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ทำได้ ในชุมชนนะครับ ชุมชนมีแต่ญาติพี่น้อง สวนใครมี ก็แบ่งปันก่อน เพราะว่า รุ่นใหม่ ไม่ค่อยมีที่ที่เหมาะที่จะปลูกเป็น ทำสวนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นนาเป็น ดินแบบทุ่งนา ใครมีสวน คนนั้นก็ได้แบ่งได้แจกจ่าย เหลือถึงจะได้ขาย นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่วงโควิดครับ ก็อัปเดตสวนตัวเองเป็นหลักนะครับ การจะเยี่ยมชมสวนคนอื่นก็ต้องขออนุญาต เขาก่อนนะครับ ว่าพร้อมที่จะ ให้เยี่ยมชมหรือเปล่านะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านและสวัสดีครับ